เรามาดูเรื่องของภัยแล้งกันสลับสับเปลี่ยนนะครับทุกผู้ชมครับ ประเด็นสำคัญก็คือสำนักชลประทานที่สิบสองที่ชัยนาทย้ำนะครับว่าวันนี้เป็นต้นไป หยุดส่งน้ำให้ทำนาแล้วนะครับหลังจากที่มีการประกาศเตือนกันมาก่อนหน้านี้ ว่าน้ำไม่พอจริงๆ
ล่าสุดเนี่ยนะครับทางคุณณรงค์กรสมตนผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สิบสองครับบอกนะครับว่าทางสำนักชลประทานที่สิบสองปรับแผนในการส่งเพื่อทำนาปรังออกประกาศไปแล้วนั่นก็คือฤดูการผลิตนาปรังครั้งที่หนึ่งจะส่งน้ำให้จนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นครับ
ก็คือเมื่อวาน
ใช่ครับโดยทางสชปสิบสองเนี่ยได้ทำการส่งน้ำตามแผนมาตั้งแต่พฤศจิกายนห้าหกแล้วสำหรับการทำนาปรังขณะนี้ส่วนใหญ่ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วครับประมาณร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบคงมีพื้นที่บางส่วนที่ยังเก็บเกี่ยวไม่แล้วเสร็จอย่างเช่นอำเภอผักไห่ในพระนครศรีอยุธยาเขตอำเภอสองพี่น้องในจังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวที่บอกไปเนี่ยเพาะปลูกล่าช้ากว่าที่อื่นเพราะเป็นพื้นที่ลุ่มกว่าน้ำปลายฤดูฝนปีที่แล้วที่ท่วมขังอยู่จะระบายออกหมดก็เลยช้ากว่าที่อื่นนะครับเพราะปลูกมาเข้าเดือนมกราคมแล้วซึ่งก็จะเก็บเกี่ยวกันในเดือนมีนาคมทางชลประทานจะมีการส่งน้ำในพื้นที่ดังกล่าวจนกว่าจะเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จครับ
อืม
นะก็จะเป็นเฉพาะสองพื้นที่นี้ที่จะมีน้ำใช้ต่อไปครับ
แล้วก็ย้ำนะครับผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สิบสองระบุนะครับว่าย้ำเตือนมาอย่างต่อเนื่องว่าเสร็จทำนาปรังแล้วไม่มีการส่งน้ำให้อีกแล้วนะครับ รวมถึงกรณีถ้าจะมีการเรียกร้องขอน้ำทำนาในอนาคตต่อไปก็จะไม่ส่งอย่างแน่นอนเพราะน้ำที่มีอยู่ในสองเขื่อนใหญ่ก็คือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เพียงพอกับการเพาะปลูกที่เกิดจากแผนที่เกินจากแผนที่กำหนดแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำที่เตรียมไว้สำหรับต้นฤดูฝนซึ่งเป็นช่วงเริ่มฤดูทำนาต่อไป เพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีการส่งน้ำให้แล้วนะครับหลังจากเตือนกันมาหลายที อันนี้ย่อมเป็นข่าวใหญ่ครับเพราะว่าชาวนาจำนวนหนึ่งก็ไปปลูกช่วงนาปรัง อีกมาตรการหนึ่งนะครับนั่นก็คือมาตรการซึ่งกระทรวงเกษตรดำเนินการประสานผ่านผู้ราชการจังหวัดต่างๆให้งดการประกาศพื้นที่เขตภัยพิบัติโดยไม่จำเป็น ซึ่งผลจะทำให้เกษตรกรจะไม่ได้รับการชดเชยตามระเบียบของกระทรวงการคลัง โดยระบุเนี่ยนะครับว่ามีการเตือนแล้วว่าอย่าปลูกนาปรังในพื้นที่ที่กำหนดหนึ่ง สอง สาม แต่ยังมีเกษตรกรไปดำเนินการปลูกข้าวนาปรังรอบสองอยู่ มาตรการขั้นเด็ดขาดที่ว่านี้ ก็คือเกิดแล้งแล้วมีปัญหาขึ้นมาก็จะไม่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแล้ง ซึ่งจะทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ได้รับเงินชดเชย